สวัสดีครับทุกท่านครับ ตื่นตื่นตื่นมาพบกับคุณผู้ชมผู้ฟังอีกแล้วครับ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เรามาพบทุกท่านเนี่ยในเรื่องที่ต่อจากเมื่อคราวที่แล้วที่คุยไป ปาสราสิสูตร ปาสราสิสุตตะนะครับ ว่าด้วยกองบ่วงดักสัตว์นะฮะซึ่งซึ่งพี่ไก่ก็บอกว่าที่อยากเอาเรื่องนี้มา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 พูดมาเล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีความหมายที่ที่ซ่อนอยู่เหมือนกันคือหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะเนื้อหาในพระสูตร
อืม
แต่พี่ไก่บอกว่าอยากให้คนเราเนี่ยเวลาพูดถึงพยัญชนะ แต่ต้องเข้าใจอรรถะที่ซ่อนอยู่ด้วย ไม่ใช่ดูแค่ตัวหนังสืออ่านได้แปลได้แต่จริงๆแล้วความหมายที่ซ่อนอยู่ยิ่งในในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีมากกว่าตัวหนังสือนั้นใช่ไหมครับ
เมื่อกี้พี่แอดเพิ่งทำ
อันไหนฮะ
กองบ่วงดักสัตว์
กองบ่วงดักสัตว์
เวลาคนฟังคำว่ากองบ่วงดักสัตว์เนี่ย
ครับ
ก็จะอ่านแล้วเข้าใจว่าเป็นกองบ่วงดักสัตว์
ฮะ
ไหม เข้าใจอย่างนั้นไหม
อืม
แต่พอเรียนธรรมะมามันอาจจะไม่เข้าใจอย่างนั้นแต่ถ้าคนทั่วไปอ่านน่ะก็จะเป็นกองบ่วงดักสัตว์
ฮะ ใช่ก็จะเห็นภาพสัตว์ที่ถูกบ่วงในพรานหรืออะไรที่รัดอยู่แล้วดิ้นไปไหนไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะเป็นแบบนั้น
ใช่ไหมอ่า อืมแต่อัตถะกลับไม่ใช่
ไม่ใช่เลยเหรอ
อัตถะกลับไม่ใช่
ฮะ
ละกองบ่วงที่เร้ารัดเร้ารึง ทำเราติดตรึงไว้กับการ
อืมไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไปไหนไม่ได้กับ สิ่งที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นตลอดเวลา
อ๋อ
ที่นำเรากลับมาเกิดนะ
อ๋อ ฮะ
ใช่ไหมคะ พี่ถึงท้าว่าพอเป็นภาษาไทยปุ๊บอ่านรู้เรื่องเก่งอ่ะ
คือ ครับ อืม
เออ แต่มันไม่ใช่ไง
ฮะ
คำว่าสัตว์ในที่นี้หมายถึงเรา
ครับ
ดักในที่นี้ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าเราเราถูกดักด้วยอะไร แต่เราอ่ะดักตัวเราเอง
อืมอืมอืม
เราอ่ะรัดตัวเราเองไว้
ไม่ได้มีพี่ไก่หมายถึงว่าพอพออ่านเนี่ยเราจะเห็นภาพของการเหมือนทำให้เจ็บปวดทรมานกักขังอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ใช่เลยเราพร้อมจะอยู่อย่าง
ค่ะ ใช่ อ่า อย่างสบายใจ
ชื่นชมมีความสุขเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ย
มีความสุขใช่ ยิ่งเงินเยอะๆนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังคะ
อ๋อ
ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ
ฮะ
ยิ่ง
เงินเงินเป็นกองบ่วงเหรอพี่ไก่ที่พูด
มียศ เป็นสิเพราะว่าจริงๆ
ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ใช่อย่างนี้เหรอ
ใช่หมด เพราะว่ายิ่งพี่แอดมีสมมุติว่าพี่แอดได้ขอไม่ได้ว่าถือว่าเป็นการก้าวล่วงนะ
อ๋อ ครับ
สมมุติพี่แอดได้ตำแหน่งเป็นอะไรก็ได้ที่ได้เหรียญตรา
ฮะ อ่า
อ่า อย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็จะมีความภาคภูมิใจอะ แล้วก็ยังอยากได้ที่มันเยอะขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ใช่
มันถึงมี Maslow need อะ
อืม
ขึ้นมาว่าคนเราแค่นี้ไม่พอต้องไปอย่างนี้อย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นเห็นไหมคะ
แล้วก็จะมากขึ้นมากขึ้นอ๋อ อันนี้อันนี้ชัดเจน
อ่า แต่ในความเป็นจริงแล้วมันหมายถึงว่าเราเองอะเป็นคนที่
ฮะ
ขังตัวเองไว้อะ
อ๋อ
ใน
ไม่ใช่มามีนายพรานหรืออะไร
เปล่า
โอ้แต่แต่แต่พอ
ใน ตัวเราเอง
พอตัวอย่างนี้ชัดนะพี่ไก่
อืม
คืออ่านอย่างนี้ปุ๊บคือแค่ชื่อพระสูตรเนี่ยเราก็เห็นความต่างแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามีอะไรมารัดให้เราทรมานแต่มันกลายเป็นเรายินยอมที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะเรา
โดยความไม่รู้
โดยความไม่รู้อวิชชาฮะ
ทีนี้ เวลาภาษาพระท่านพูดก็บอกอวิชชาโดยความไม่รู้
ครับ
คนฟังก็งงกันไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมคะโอ้ยโดยความไม่รู้เอะอะเราก็อวิชชา
อืม ฮะ
ก็เอามาพูดเป็นภาษาสวยๆ
ครับ
คนไทยเขาก็ชอบพูดชุดภาษาสวยๆอวิชชาความไม่รู้อะไรต่ออะไรแล้วก็เอามาจักตะโพสเอามาต่อต่อต่อกันแต่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยไง
อืม ฮะ ครับ อืม
เพราะว่าเราอะติดกับพยัญชนะ
ความไม่รู้นี่จริงๆคือ แบบไหนฮะ
ความไม่รู้
อวิชชานี่จริงๆครับ
ว่าเราอยู่ในในในกองของสิ่งที่เราอะใฝ่หามาเอง
ฮะ รู้แต่รู้ผิดงี้ไหม <laughs> คือเอ๊ะไม่รู้เลยก็รู้นะแต่รู้ผิด
ไม่รู้ไม่รู้พี่แอดไม่รู้
หรือไม่รู้เลย
ลองเอาสิ่งที่มันอร่อยมาไว้ตรงหน้าพี่สิพี่ก็ทาน
ใช่ใช่
สมมุติว่าหมอบอกว่าห้ามทานอันนี้นะคะเพราะจะทำให้ไอขอสักคำหนึ่งสิเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็ทานทั้งๆที่มันเป็นโทษอ่ะ
ครับ อืม ฮะ
เอาสิ่งที่จะทำให้ตัวเองไออ่ะใส่เข้าไปในปาก
นี่ไงอยู่ในบ่วงละ
ใช่
อยู่ในกองบ่วงนี่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใครเอาเงินมาให้พี่กองตรงหน้าสิ มีเหรอพี่จะไม่เอาอ่ะพี่ก็ต้องเอาอ่ะพี่ไม่ได้โอ้โหถือศีลบริสุทธิ์อ๋อนี่มันใช่เงินฉันฉันไม่เอาแต่เขาให้ฉันน่ะ
<laughs> เออ ฮะ เขาเอามาให้อ่า
อืมฉันก็อยากได้อ่ะเพราะว่าสมมุติมัน
ครับ
tempted มากอ่ะ
อืม
ออกมาสมมุติเอามาวางแค่ล้านเดียวไม่ต้องห้าล้านสิบล้านหรอก
<laughs> ฮะ
อ่ะพี่ก็เอาอ่ะ
อุ้ยตั้งแต่ห้าหมื่นก็ <laughs> ไปแล้ว
ก็คิดละใช่ปะ
ฮะครับพี่ไก่ครับทำไมเราจะต้องรู้เรื่องนี้เอออย่างเช่น
เอออย่างนั้น เพราะว่า ในเมื่อท่านพูดเรื่องกองบ่วงมันหมายถึงว่าท่านพูดถึงมูลเหตุ
ครับ อืม
ของการที่อะไรสักอย่างหนึ่งมันรัดรึงเราไว้
ครับ
อะไรทำให้เรากลับมาเกิดเพราะเราพูดกันเรื่องมูล
อืม ครับ
เหตุ มูลปัณณาสเนี่ยพูดเรื่องมูลเรื่องเหตุ
ครับ
ก็เลยต้องตั้งชื่อเนี่ยท่านก็ตั้งตามลักษณะของ อะไรที่สื่อ
อืม
แต่การสื่อด้วยพยัญชนะเนี่ยมันไม่พอแต่สำหรับพระพุทธองค์เป็นสัพพัญญุตญาณ
อืม ครับ
ท่านต้องการสื่อแล้วมันพอ
แล้วก็เป็นอุปมาอุปไมยอะไรแบบนี้ใช่ไหมให้เราเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะท่านก็ใช้หลากหลายวิธีการในการที่จะพูดให้คนเข้าใจ
ครับ ครับ
ทีนี้การเริ่มต้นพระสูตรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ผู้เล่าเนี่ยก็เป็นพระอานนท์ที่เวลาเราเรียนพระสูตรบางทีเนี่ยพี่แวะนิดหนึ่งอ่ะคนก็ชอบบอกว่าคนเนี้ยไปเรียนเก้าไปเรียนแปดไปอะไรพระองค์นี้อย่างงี้พี่บอกไม่เอาคุยกันว่า
ครับ
ศึกษาพระสูตรไหมศึกษาพระพระธรรมวินัยไหม
อืม ครับ
ได้อะไรไหมเพราะว่าเรากำลังพูดในบริบทว่าเราเข้าใจธรรมะหรือเปล่า
ฮะ
เราไม่ได้พูดในบริบทว่าท่านศึกษาระดับไหนระดับไหนมา
อืม ครับ
ที่พี่ปี๊ดไปตอนข่าวนู้นนะว่าโอ้ยอย่ามาพูดกับพี่เลยอย่างนี้เอาเป็นว่าศึกษาไหม
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ยินคำว่าเอวัมเมสุตตังเนี่ย
ครับ
ส่วนมากแล้วตัวพยัญชนะมันบอกว่าข้าพเจ้าสดับมาอย่างนี้
ครับ
ใครคือข้าพเจ้า
พระอานนท์
อ่ะไม่ทั้งหมด
ไม่ทั้งหมดเลยฮะ
อืม ไม่ทั้งหมด
ครับ
ใครคือข้าพเจ้าเนี่ยมันก็จะตัวซ่อนมันก็จะมีไงกว่าจะรู้ก็อ่านไปอีกตั้งนานถึงจะเจออานันทะ
อืม อืม อ่าว่าว่าเป็นใครที่สดับมา
คือ อ่าเรื่องก็จะเล่าไปว่าอะไรต่ออะไร
อ่า สดับมาจากไหนใคร
ใช่
แต่จริงๆถ้าบอกใครตรัสก็ต้องพระพุทธเจ้าอยู่แล้วใช่ไหมถ้าอยู่ในพระสูตร
ถ้าถ้าเอวัมเมสุตตังก็พระพุทธองค์นะคะท่านก็สดับมาอย่างนี้ก็เล่าว่าณสมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรง
อ่า ครับ ฮะ
นุ่งห่มสบงจีวร
ครับ
แล้วก็ เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี
ครับ
นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านเสด็จเข้าไปในเมืองสาวัตถีแต่มี กลุ่มภิกษุใหญ่เลยเนี่ยมาเฝ้ารอที่จะฟังธรรมีกถาไอ้ตรงนี้แหละที่พี่บอกว่า
อืม
มันจะยาวนิดนึงที่พี่บอกว่าพี่แอดลองอ่านสิภาษาไทย
อืม อันนี้แปลนะฮะ
ค่ะ
ครั้งนั้นภิกษุเป็นครั้งนั้นภิกษุเป็นจำนวนมากเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่แล้วได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่าท่านพระอานนท์เป็นเวลานานมากแล้วที่พวกกระผมไม่ได้สดับธรรมีกถา ในที่เฉพาะพระพักตร์
นะ เนี่ย
พระผู้มีพระภาค
นะ ฟังแล้วก็เข้าใจ
ใช่ใช่
แต่มันเป็นคล้ายๆภาษาที่บ่นๆว่าไม่ได้ฟังตั้งนานแล้วนะ
เออ
เอ๊ะก็รู้เรื่องนี่ใช่ไหมแต่ทีนี้พี่บอกถ้าเราถ้าเรามาฟังบาลีแล้วเรา
อืมใช่ฮะ
ที่อยากจะบอกว่าเราไม่ได้มีการ romanize หรือทำให้มันเป็น structure ของภาษา
ครับ
ที่ถูกต้องแล้วบอกสภาวะ
อืมอืม
ชัดๆเนี่ย ที่เราบอกเราไม่เคยเป็น เมืองขึ้นของใคร
ฮะ
เราเลยไม่ต้องปรับเปลี่ยนตัวภาษาเราให้มันบอกถึงสภาวะเวลาเราสื่อสาร
อืม ฮะ ครับ
บาลีเขาบอกว่าธรรมมีกถา มีมีตัวบาลีนะแต่พี่ไม่อ่าน
ครับ
ต่อหน้าพระผู้มีพระภาค อันพวกกระผม
อืม
ได้ฟังนานมาแล้วหนอ
อันนี้บอกว่าไม่ได้สดับธรรมีกถา เป็นอ่ะเป็นเวลานานมากแล้วที่พวกกระผมไม่ได้สดับธรรมีกถาแต่นี้บอกว่าได้ฟังมานานมากแล้วหนอ
อันนี้แปลตามตัวพยัญชนะ
อ๋อ เออ
ซึ่งจริงๆเนี่ยธรรมีกถาที่ว่านี้ต่อหน้าพระพุทธองค์เนี่ย
ครับ
อันพวกกระผม
อืม
ได้ฟังนานมาแล้วหนอมันบอกสภาวะ ว่า ไม่ได้ยินอีกแล้วมาตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ในนั้นเนี่ยมันพูดภาษาสวยเลย
ฮะ
ออกมาแต่ว่ามันไม่ได้สื่อว่า อยากได้ยินอีกแต่มันแล้วไม่ใช่ว่าไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแล้วแต่มันไม่มันไม่ได้ยินอีก
อืม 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 ฮะ
ต่อหน้าเลยเนี่ยมันไม่ได้ยินอีก
อืม
แล้วก็ต่อด้วยว่า
ขอโอกาสให้พวกกระผมได้สดับธรรมีกถาในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเถิด
อืมก็ก็รู้เรื่องภาษาไทยรู้เรื่องแต่พอเป็นอันเนี้ย
ฮะ
ปรากฏว่าท่านบอกว่า ดู ดูกรท่านผู้มีอายุอานันดะอันนี้ข้างต้นนะไม่ได้ที่ที่เราไม่ได้อ่านนะคะ
ครับ ครับ
เป็นการดีที่พวกกระผมทั้งหลายมีคำว่าสาธุนะคะ
ฮะ
พึงได้ พึงได้รับเพยะเพื่อการฟังธรรมีกถาต่อหน้าพระผู้มีพระภาค
อืม อืม
หมายความว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ยเป็นอะไรที่ใหญ่ หรือ nominate อยู่
ครับ
พึงได้ก็คือ ให้
อืม
ลาภ ละเพยะมาจากลาภะ
รับพยะ ได้รับ
ให้
ให้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ให้สิ่งนี้แก่พระภิกษุพระภิกษุจึงใช้คำว่าพึงได้
อืม อ๋อ
ท่านผู้ชมท่านฟังอาจจะมีความรู้สึกเออมาพูดทำไมมันยากก็ฟังแค่นี้ก็รู้เรื่องแต่มันไม่ได้รู้เรื่องในแง่ตัวสภาวะ
อืม อ๋อ งั้นคีย์อยู่ตรงนี้ไหมฮะขอโอกาสให้พวกกระผมได้สดับคือเหมือนพอบอกได้สดับก็เหมือนอาได้ฟังเฉยแต่นี้พี่ไก่บอกว่า
ได้ฟัง
ได้รับ
เพราะว่าอะไร
เพราะพระพุทธองค์
เออ
เหมือนทรงให้
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะการเทศนาของพระพุทธองค์เนี่ย
เราก็ได้รับมา
ขณะที่เทศนาไปแล้วเนี่ยผู้ฟังเนี่ยจะฟังและปฏิบัติ
อ๋อ
เจริญสมาธิปัญญาไปด้วย
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นการฟังจะนั่งตุนหีภาโวนั่งนิ่งแล้วฟัง
ครับ อืม
ฟังเนื้อความอย่างตั้งใจเลย
อืม
อย่างนี้
อืม
แล้วก็ จะได้สิ่งนั้นก็คือได้เกิดองค์ธรรมะ
อืม
สักอย่างหนึ่ง
หรือเกิดปัญญาขึ้น
หรือเกิดปัญญาหรือเกิดความเข้าใจ
อ๋อ
หรือเกิดอะไรก็ตามจากการที่พึงได้นั่นแหละ
ฮะ อ่าเออพอพอพี่ไก่อธิบายเพิ่มเราก็เห็นว่ามีสภาวะซ่อนอยู่
มันมีสภาวะซ่อนอยู่
คำว่าสภาวะคือแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ไก่
ใช่ครับ
เหมือนเราจะเห็นว่าเกิด action คือเกิดเหตุการณ์เกิดนอกจากเหตุการณ์ที่เกิดแล้วเนี่ยเกิดนอกเหนือจากเหตุการณ์ที่เล่ามาเนี่ยคือมีอะไรเกิดขึ้นที่เป็นภาพที่เราเห็นได้อะไรเงี้ย
อ่ะ ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าภาษานั้นเนี่ยภาษาไทยเนี่ย
มากขึ้น ฮะ
อะไรนะที่เราได้ได้
ได้ได้สดับ
ได้สดับอยากจะฟังต่ออะไร
ธรรมีกถาในที่เฉพาะพระพระพักพระผู้มีพระภาคเถิด
เวลาเราไปฟังอะไรมันเหมือนกับว่าขอฟังหน่อย
อืม
แล้วก็ดูเดอร์ไว้นั่ง
ฮะ
ถ้าไม่สนใจก็ไม่ฟัง
อืม
ฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้
ครับ
แต่ในความหมายของในการศึกษาธรรมะเขาจะถือว่าพระพุทธองค์ก็เป็นผู้ที่
อืม
เคารพธรรมะสูงสุด
ครับ
เหมือนกัน
ฮะ
เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เคารพธรรมะ คนที่จะขอฟังก็เคารพธรรมะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาฟังก็จะฟังแล้วต้องได้ประโยชน์จากการฟัง
ครับ ฮะอย่างอย่างท่อนแรกอันนี้คือพี่ไก่บอกว่าได้สดับ มานานมากแล้วใช่ไหมฮะ กับอันนี้บอกไม่ได้ฟังไม่ได้สดับ นานมาแล้วที่ไม่ได้สดับ
ใช่มันลึกไม่พอ
นะแต่พวกถ้าบอกว่าได้สดับแต่นานมากแล้วกับบอกว่าไม่ได้สดับมานานแล้วมันหรือนานมาแล้วไม่ได้สดับก็ตามอันนี้มันดูเหมือนเป็นเนกาทีฟอะ
และใช่และตัวสภาวะจริงๆก็คือเมื่อสดับ
เออ
อยากต่อฟังต่อหน้าพระพักตร์เนี่ย
อืม
ละเพยะที่พึงได้เนี่ยหมายความว่าไปปฏิบัติแล้ว
ฮะ อืม
แล้วไม่ได้ก้าวหน้าขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการฟังต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยมันยังมีลึกลงไปกว่านั้นอีกพี่แอด
ฮะ ก็คือ
คือพระพุทธองค์ท่านเป็นสัพพัญญุตญาณถ้าเราเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ท่านก็จะวูบไป
อืม
พี่แอดสงสัยตรงนี้อยู่
อ๋อ
คนนั้นพระภิกษุองค์นั้นสงสัยตรงนั้นอยู่
เราอธิบายปุ๊บตรง
ไอ้ตรงนั้นสงสัยนั้นอธิบายปุ๊บ
อืม หรือแสดงธรรมปุ๊บนี่ทั้งหมดบรรลุได้
บางทีบรรลุได้เลย สามารถบรรลุได้เลยนี่คือความหมายของสิ่งที่พี่พูด
อ๋อ อ๋อ อ๋อเข้าใจละเออพอ
อืม มันจะต้องมีประโยชน์เกิดขึ้นไง
เออฮะ ฮะฮะ
จากการที่ ได้ฟังต่อหน้า
ได้ฟังมานานแล้วซ่อนอยู่ก็คือว่าได้ฟังมานานแล้วไปปฏิบัติแต่ยังไม่บรรลุสักที
ใช่
ถ้าจะได้สดับต่อหน้าก็จะได้รับสิ่งที่กำลังต้องการและปฏิบัติเพื่อจะหลุดพ้นได้
ใช่ อืม ใช่ครับ
อ๋อ
งั้นมันมันก็ไม่เจริญก้าวหน้าต่อไปก็ไม่เหมือนที่เราเรียนธรรมะเรา
เออ อืมอืม แต่ถ้าจะเข้าใจแบบนี้ในฉบับที่แปลอย่างนี้จะเป็นไปได้ไหมพี่ไก่อันนี้ผมถามแบบว่า สมมุติว่าเอาเอาอรรถะมาจับพยัญชนะอันนี้
เอาตัวพี่ เอาตัวพี่ตัวพี่พี่ว่าพี่ไม่เข้าใจ
ฮะ อืม
พี่ว่าพี่ไม่เข้าใจถ้าไม่มีครูบาอาจารย์สอนพี่พี่ว่าพี่ไม่เข้าใจ
อืม ครับ
พี่คิดว่าพี่น่าจะไม่เข้าใจพี่น่าจะเข้าใจแบบนี้
อืม ฮะ
เพราะเราก็เรียนหนังสือมาด้วยภาษานี้ไง
เพราะนี่ ใช่ใช่พออย่างนี้ปุ๊บเราอ่านเราเข้าใจนะแต่ว่าเราก็จะเข้าใจในเหมือน เหมือนเหมือนแบนอะ
แบนแบนแบนใช่
แต่มันไม่ได้มีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างล่างหรือว่าเป็นที่พี่ไก่บอกว่าเป็นสภาวะแล้ว
ที่ซ่อนใช่ ใช่ค่ะ
เห็นภาพนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
สามมิติอ่ะสถาปนิกขาคุณก็รู้ว่าการสร้างภาพสามมิติอ่ะคุณจะต้องทำยังไง
ฮะ บางทีเดี๋ยวนี้สี่มิติเลย <laughs> อาศัยเวลาด้วยหรือการเดินเข้าไปใช้งาน
เออคุณจะทำยังไงอ่า คุณไม่สามารถที่จะเขียนภาพแบนๆ
อืม ฮะ
ให้คนรู้เรื่องได้เนาะ
อืม
มันจะต้องเขียนเป็นสามมิติไหมอ่ะให้คนเห็นความลึก
ฮะ ฮะ
depth width อะไรอ่ะ length
อืม อืม ครับ
height
ความลึกความสูงความกว้างความยาวอะไรมันต้องมาหมดนะ
มันต้องมาหมดใช่ปะ
อืม แล้วก็บางทีมันก็ต้องมีเห็นเห็นพื้นผิวด้วยความมนความโค้งสีอะไรต้องมา พี่ไก่สำคัญ แค่ไหนที่เราต้องรู้แบบนี้คือถ้าเรารู้แบบถ้าเรารู้เราไม่รู้ขนาดนี้นะเรารู้อย่างนี้เรารู้พยัญชนะเรามีความเข้าใจบ้างอรรถะรู้บ้างแต่ไม่ได้รู้แบบที่พี่ไก่บอกว่าเห็นสภาวะมันมีผลกับการที่จะเรียนหรือเข้าใจธรรมะเข้าใจบาลีมาก
ถ้าพี่แอดเข้าใจแบบนี้เนี่ยเวลาที่พี่แอดสวดมนต์สมมุติว่าสวดบทนี้
ครับ
สวดมนต์ไม่ใช่สวด บทนั้นบทนี้แล้วแต่คือแทนที่เราอ่ะ
อืม
แทนที่เราจะเป็นคนที่สวดมนต์ที่เขาบอกให้สวดบทนั้นบทนี้แต่พี่แอดบอกว่าเออไม่อ่ะฉันอ่านอ่านนี้แล้วแล้วก็พอจะเข้าใจโดยรวมอย่างนี้
ฮะ ครับ
พี่แอดก็จะมาสวดสมมุติว่าพุทธังสนังคัจฉามิจบพี่แอดก็จะมาสวด
ฮะ
อ่าเอาตรงนี้เลย
ฮะ
เอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถบินทิกัสสะอาราเมอัฏฐโคภควาปุพพันสำหรับพี่นะ พี่เลือกจะสวดพระสูตรแม้จะพี่จำไม่ได้ใช้อ่านเอา
อืม อืม
เพื่ออะไรเพื่ออ่านแล้วพี่ก็จะเข้าใจสภาวะไปด้วย
ทำไมฮะ อืม
ในเวลาเดียวกัน
โดยโดยพี่พี่ไก่ หมายความหมายถึงว่าพี่ไก่จะอ่านจากบาลีสวดจากบาลี
ค่ะ
ไม่ได้เป็นที่แปลไทยด้วย
ไม่แปลไทยด้วยเพราะว่าพี่รู้แล้วนี่พี่รู้เรื่องแล้วนี่แต่ว่าพี่มาอ่านเป็นบาลี
อืม งั้นกว่าจะได้แบบนี้คือก็ต้องเรียนจนเข้าใจทั้ง
ใช่
อรรถพยัญชนะ
พอดีพี่
คำนี้แปลว่าอะไร
พี่พี่อดทน
อรรถะคืออะไร
พี่อดทนแล้วอะไรรู้ไหมพี่แอดก็ได้อ่านให้เทวดาฟังด้วยไง
อืม ฮะ อ๋อ
แทนที่เทวดาจะฟัง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิทุกวันเทวดาก็ไม่ได้ปัญญาต่อ
ครับ ฮะ อืม
แต่ถ้าเทวดาได้ฟังเราเอ่ยพระสูตรท่านก็มีปัญญาต่อ
ครับ อืม
จากพระสูตรที่เรากล่าวด้วยไง
ครับ
ยิ่งถ้าเทวดาเป็นสัมมาทิฏฐิศึกษาพระไตรปิฎกมา
อืม ฮะ
ศึกษาบาลีมาท่านก็ได้ฟังสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ด้วยไง
อืม
นี่คือประโยชน์ที่ซ่อนอยู่
อือหือ
ซะงั้น
อ่ะจบแล้ว <laughs> เวลาหมดพอดีโอ้โหแต่ว่า
อืม
พอยกตัวอย่างมันก็เห็นชัดเจนนะครับผมไม่รู้ว่าทุกท่านฟังและชมแล้วเนี่ยเห็นแบบนี้หรือเข้าใจนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงจริงๆก็สามารถบอกกันมาได้นะ
อยากได้บาลีเราก็จะส่งไปให้ที่บ้านเลยนะ
ฮะ อ้าเหรอ
หรือหรือจะส่งเข้าเมลให้อะไรก็บอกไปทาง
หรือ ฮะ ถามขอมาได้
ศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่งศูนย์
ฮะ
หนึ่ง
<laughs> เบอร์โทรนี่นะฮะ
คุณรัชโนค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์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 หนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่เขาไม่รู้ตัวนะแต่พี่บอกว่าสมมุติอยากได้พระสูตรเนี้ยก็ส่งเมลไปให้ท่านก็ไปพิมพ์เอา
เหรอ ฮะ ใช่ครับอืมครั้งหน้าจะพูดเรื่องอะไรดีครับพี่ไก่ยังเป็นพระสูตรนี้ไหมฮะหรือว่าจะ
ก็จะพูดหลายอย่างนะที่ไม่เข้าใจภาษาแล้วก็จะพูดอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ อ่า
เดี๋ยว ตอนที่พอเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะปรื๊ดไปแล้วล่ะว่าจริงๆแล้ว
ครับ อืม
พระสูตรนี้กล่าวถึงอะไร
ได้ครับ
ค่ะ
งั้นวันนี้หมดเวลาแล้วโอ้โหคลิปนี้ยาวมาก
ไม่เป็นไร
แต่ก็ จบในตอนนี้แล้วเชื่อว่าทุกท่านได้ประโยชน์พบกันครั้งหน้ากับตื่นตื่นตื่นครับวันนี้พี่ไก่และผมลาไปก่อนสวัสดีครับ